สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อกินข้าวนำแม่หมอนเด้อ ลาบปลาตองลาบปลาตองอันนี้อันนี้ก็เสื่อมปลานิล ซื้ออาหารสำเร็จรูปมากินบ่ได้เฮ็ดเอง ซื้อตลาดมามาแซ่บๆนะแม่เด้อ มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ เมื่อย หายทาน มาแต่เฮือนน้องอ้นแล้วก็หายทาน เมื่อยหายได้สิบไปสอบ หายทานเพราะว่ายิบยิบสอบทาน เขามาสั่ง ทานมาท่านได้ยิบ คนในบ้านนั่นแหละจะได้สิบสอบ จะได้ยิบให้เขาเนี่ยยิบ ผลก็ตกอยู่เบิดมือมืดเว้นผลก็ได้ ลิ้นอยู่ตลอดเลยผลเนี่ย โห เมื่อยิบเมื่อยิบฐาน อาบน้ำก็แล้วออกมากินข้าวหิวข้าว มากินข้าวนะแม่เด้อลูกหลานเด้อแซ่บๆกันเด้อเพื่อนมิตรสหาย ลาบปลาตอง สองน้องอ้ายเพิ่นกินแล้วแล้ว เพิ่นปิ้ง เนื้อกินสองไอ้น้องเพิ่น ผลกับพลผล พายุเข่า พายุเขาเล่าว อันนี้ปลายมันอันนี้หำลิ้นยี่ยี่ยี่ ลิ้นมัดมือ
ลาวไทยใกล้กัน ประเทศอาเซียนอาเซียนอีสาน
มันก็ไทยกับเขาด้วยกันและทางเหนือผม
จะมีจะมีเรื่องอะไร นั่นแหละ
หมุกตกคือกันในสวรรค์ตกหมุกตกกัน อากาศพอดีมื้อนี้ บ่ฮ้อน ฝนตกก็นอนม่วนเนาะบ่ฮ้อน ไม่ได้เปิดพัดลมอีก ซื้อของกินสุกกะ ก็พอกิน นะ กันขี้ข้านเห็ดกินมาสั่นเบ้อ ไปซื้อเอามากินเลยก็ได้ สามสิบบาทสี่สิบบาท คิดเฉลี่ยอะไรนะของกินอยู่ทางนี้นะของกินสุกเนี่ยกับ พอประปานกันกับทางไทยเนาะ ทางไทยก็ ต้องละเก้าบาทสิบบาท นี่ก็ เก้าพันลาบปลาเนี่ยเก้าพัน อันนี้เนี่ยสามสิบพันเป็นบนซื้อ เป็นห้าสิบ สองอย่างเนี่ยเก้าสิบพัน มันแบบ ห้าสิบพัน สองอย่าง เกือบร้อยบาท เขาก็ขายตามเงินขึ้น แต่เขาเงินถือก็เว้ย ทงละหาพันกีบของกินสุก <laughs> นี่แพง ถ้าว่าถือก็คือแพงคันว่าแพงก็คือถือ ถือกว่าไทยขึ้นไปหนึ่งก็ถือกว่าไทยอีกเนาะ อาหารทางลาวอาหารสุกงานเนี่ย แพงกว่าแพงกว่าทางไทย ข้าวผัดข้าวย่างก็คือจานละหกสิบบาทละ ข้าวผัดนี่ก็ อาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อ <laughs> กินข้าวเด็ก มื้อนี้กินข้าวเด็กโอเคบาย